สวัสดีกล้องยัง สวัสดีจ้าจ้ายังไง จ้าอย่างเงี้ยนะ วันนี้เราอยู่ที่ไหน ไม่ใช่ สวนผึ้งไฮแลนด์ที่ไหนล่ะ นี้เราอยู่ สายน้ำใช่ปะ
สายทานและขุนเขา
สายธารและขุนเขาอันนี้คือบรรยากาศ ห้องนะฮะ
โอเค
เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันดีกว่า
แอร์เย็น
นี่ฮะโอ้ยลำธาร นี่มีอันนี้มีคนกางเต็นท์อยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าใครกางเต็นท์อยู่ตรงนู้น เดี๋ยวเราไปดูกันว่า วันนี้เราจะทำอะไรกินกัน เนี่ยครับบรรยากาศโดยรวมๆสองดื้อ เดี๋ยววันนี้เราจะกิน หมูย่างเกาหลีกิมจิ เดี๋ยวพ่อไปถ่ายให้ดูเวลาตอนทำโอเคไหม นี่ดูขนมปังเขานอนนี่ขนมเค้กกินอย่างเดียวนะ
ดูพุงนี่
ไหนดูพุงดิไหนดูพุงดิ
โชว์พุงดิ
ว้าพุงใหญ่ สวัสดีจ้ายัง จ้าจ้าอย่างเงี้ยนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูตอนทำ อาหารกินกันดีกว่าโอเคไหม บาย เดี๋ยวเรา ไปดู เต็นท์อีกที่หนึ่งด้วยครับที่มาด้วยกันพักด้วยกันนะฮะ ชิลครับบรรยากาศชิล เดี๋ยวคืนนี้เราจะมาทำอาหารกินกันที่นี่ฮะ นี่อาครับพวกอาของขนมปังขนมเค้กครับ หมูกระทะเกาหลี
น้ำอีกคำน้ำอีกคำ
เขากินอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้นะแต่ดูเอา
นี่ลองที่ปากไงที่มันเข้าไปอ่ะ เอาลองไว้ นี่ต้องให้กูโชว์อีกแล้ว
อันนี้เป็นช่องเด็กนะฮะเดี๋ยวอันนี้จะกินให้ดูเดี๋ยวเราไปเจอที่ช่องผู้ใหญ่เดี๋ยวเรามีอีกช่องหนึ่ง ฝากติดตามด้วยนะ
ไว้ลองไว้แล้วเข้าไป
ช่อง ชิคเก้นแบ็คครับ
Chicken Back
32แล้วชิก้น
นี่ก็
32มาแล้ว เอามุกเอาที่ปากนี่ ไม่ใช่ เออมันถูกหลักเลย
นี่ไง
ลำบากนะ
โอเคเดี๋ยวเรา
ง่ายเลย
น่ากินนะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆนะ นี่เต็นท์ ครับนี่บรรยากาศโดยรวมส่วนอันนี้ ของขนมปังและขนมเค้กก็จะนอนอยู่ที่นี่นะฮะ กางเต็นท์นอนชิลนะฮะ อันนี้ก็คือบรรยากาศน้ำก็คือเล่นได้เหมือนกันคือตอนนี้ คนที่เล่นเขาคือขึ้นหมดแล้วครับแต่ว่าพรุ่งนี้เช้าน่าจะมีคนเล่นอีก บรรยากาศ วันพักผ่อนครับสบายสบาย ริมน้ำ แต่ว่าขนมเค้กขนมปังพักอยู่ในห้องเดี๋ยวเรา ไปดูที่ห้องกันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเราจะเอาหมู ไปให้ขนมปังขนมเค้กกิน
ของสาหร่ายของสาหร่ายอย่างเดียวไม่ต้องใส่ผักก็ได้
โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันที่ห้องครับผม เนี่ยหมู ย่าง โอเคเดี๋ยวเราไป ให้ดีกว่า เราเอาหมูไปให้เด็กๆกินดีกว่า โอเคครับ นี่คือบรรยากาศ ตอนเย็นก็รู้สึกว่า หนาวๆนิดๆ ตรงนี้จะเสียงดังน้ำหน่อยนะครับ โอเคอันนี้คือบ้านพักที่เราอยู่ เด็กๆจะนอนกันที่นี่นะ มาแล้ว เปิดประตูหน่อยเร็วลูกเปิดประตูหน่อย ปลดล็อกก่อนลูกปลดล็อกก่อน ว้าว มาแล้วหมู หมู นี่ น้ำจิ้มสุกี้ ไหนลองกินซิอร่อยไหม
พ่อลองกินก่อนดีกว่านะเต้ผักก่อน
กินผักด้วยเหรอ
เออใช่ใช่ใช่
ไหนลองดูดิไหนลองดูสิ
พ่อ
ไงอร่อยไหม อร่อยฮะจืดไหมจืดหน่อยนะ เดี๋ยวพ่อหมักให้ดีกว่า เค้กกินไหมลูก กินไหมกินหมูให้น้องชิ้นหนึ่งเร็ว ให้น้องชิ้นหนึ่งเค้ก
ใหญ่
ให้น้องจับเอาให้น้องจับเอา ไม่ต้องใช้ไม้ก็ได้เนี่ยอร่อยไหมเค้กอร่อยไหม อร่อยหน่อยเหรอไหนเยี่ยมเยี่ยมหน่อยเยี่ยมหน่อย
นั่ง
เยี่ยมเหรอ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราออกไปถ่ายข้างนอกจะมีคนตัดหญ้าอยู่นู่นตรงนู้น ก็บรรยากาศก็น่าเล่นนะตรงนี้
ฟังเถอะ
บรรยากาศน่าเล่นมากตรงนี้
ใช่ใช่ใช่
อืมไม่ได้มาเล่นตรงนี้
น้ำมันเชี่ยวด้วย
เที่ยวมาก
ก็ไม่ได้เล่นเลยฮะนี่คือฝายกั้นน้ำส่วน ตรงนู้นนี่ตรงนี้ที่เรากางเต็นท์เมื่อคืนนี้ตอนนี้ก็เราจะกำลังจะกลับบ้านแล้ว
กำลังจะไปเที่ยวสวนสัตว์
อ๋อเราไม่ได้กลับบ้านเรากำลังจะไปเที่ยวต่อใช่ไหม
ค่ะ โอเค
อันนี้ก็คนน้อยบรรยากาศดี
น้อยบอกเลย
เงียบสงบแต่ว่าตอนนี้วันนี้เขาตัดหญ้า ทีนี้เราจะถ่ายรูปกันนะเดี๋ยวเราไปดู อีกทีดีกว่าว่าเราจะไปเที่ยวกันตรงไหนต่อก่อนที่เราจะกลับบ้าน
สวนสัตว์
สวนสัตว์ที่ไหน
สวนสัตว์
เราก็ไม่ได้ถ่ายกันมา1 ปีนะ ประมาณ1 ปีนี่ฮะขนมปังก็โต ขนมเค้กก็โตขนมเค้กโตยัง ขนมเค้ก
นะ 2 ขวบกว่าๆเอง
ไหนดูกล้องสิลูกอ่างเก็บน้ำอะไร
คอกหมู
ทางเก็บน้ำเข้า
คอกหมู นู่นไปดูนู่นบรรยากาศคอกหมู ก็เหมาะสำหรับคนมาตกปลานะ ก็กางเต็นท์นอนก็
มองไม่ค่อยเห็น
ชิลดี
เพราะว่าต้นไม้มันบัง
ต้นไม้บัง
มันจะเป็นสองทางเอ้ยสามทาง
อ่างเก็บ น้ำ
เนี่ยอันเนี้ย
เอ้ยสี่ทางเหรอ
ค่อนข้าง
อันนี้จะเป็นทางเข้าไปก็มันสำหรับมาแคมป์มานอนตกปลาก็ได้นะ
ไป ตกไปกับเลี้ยวขวาแล้วก็ ข้างๆแบบนั้น
นี้ทางก็จะค่อนข้างที่จะเป็น
แล้วก็อีกทางหนึ่งก็ตรงนี้
ทางนี้มันจะลำบากหน่อยนะ
ใช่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 
นี่อันนี้เราก็อยู่ที่บ้านน้ำใสหรือแม่กำปอง2นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสวยแค่ไหน นี่ขนมปัง เฮ้ยเค้ก
เค้กง่วงเหรอ
เค้กง่วงเหรอลูก
เช้า
ฮึบ
ตื่น
ฮึบ
ถ่าย
นี่ นี่ น้ำตก ปัง เห็นน้ำตกไหมลูก นี่เค้ก เค้ก อุ้ย ระวังลูกระวังนี่มาดูฝั่งนี้ดีกว่า
น้ำไหลมาฝั่งนี้
เดินเดินเดินเร็ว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  เร็วเร็ววิ่ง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 เร็ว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  อันนี้เราอยู่ในหมู่บ้านอะไรนะ
หมู่บ้านไทยรามันบ้าน ห้วยน้ำใสหรือเรียกกันว่าแม่กำปอง2นะคะ อยู่สวนผึ้งราชบุรี
อันนี้ก็กำลังก่อสร้างกันนะ นี่แต่ละน่านอนนะครั้งต่อไปเนี่ยมาหานอนแถวๆนี้เรา
เป็นหมู่บ้านชุมชน คนมอญ นะคะเล็กๆ นี่อาจจะเป็นเหมือนศาลไหว้ของเขานะคะ เหมือนคนมอญเหมือนคนมอญอ่ะเนาะแต่ไม่ก็ไม่เหมือนมอญสังขบุรีเนาะ
ถ้าผ่อนทำบุญนะวันเสาร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์อะ
ถ้าวันศุกร์เสาร์อาทิตย์
ได้อยู่
ก็จะมีการทำบุญนะคะเขาจะมีคนมอญอะไรพวกนี้มาทำบุญตักบาตรคนจะเยอะเสาร์อาทิตย์ อันนี้วันธรรมดามันก็ เงียบๆอยู่แล้ว ของไม่ค่อยมีขาย
หมู่บ้านไทยรามัน ดูบรรยากาศรอบๆดีกว่า นี่เราขับรถเข้ามานะถ้าเกิดเป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่คนเยอะๆขับรถเข้าไปได้นี่ไงตรงนี้ไง
นี่ตรงนี้ทาง
ที่เขาบอกว่าทางเข้าไปน้ำตกใช่ไหม
ไปน้ำตก เราไม่ได้เดินลงไปนะลูก <laughs> งองแง น่าเดินเข้าไปอยู่นะ
นี่ก็คือร้าน ข้าว
อันนี้ครัวตะนาวสีนะคะเมื่อกี้กินไปนะคะ
ที่เรากินไปก็รสชาติกาแฟแล้วก็กะเพราอร่อยนะก็คือ ไม่ขี้เหร่เลยก็คืออร่อย
อันนี้มันเป็นทานน้ำตรงนี้ใช่ไหมแล้วเขาก็มาทำปูนสะพานข้ามตรงนี้ให้รถใหญ่เข้าได้
นี่ สวยนะ
น้ำตรงทานตรงนี้มันก็เลยแบบว่า
โอ้ชันชันชันโอ้ทิ่มเลย
ไหลมาที่พื้น
โอ้โห ตรงนี้ที่เป็นลำธารใช่ไหม
มันไหลลงไปข้างล่างเนี่ยตรงนี้มันก็เป็นทานแต่ว่า
อ๋อเป็นน้ำ
เหมือนเขาทำตรงนี้เพิ่มอ่ะเขา
เป็นสะพานน้ำล้นนั่นแหละแต่ว่าเหมือนแบบให้รถข้ามได้
เออทำให้รถข้ามได้
ไปเราไปดีกว่าเดี๋ยวเราจะไปไหนนะสวนสัตว์เปิดเขาประทับช้างใช่ไหม ปาปังเดินไป เดินไหมลูก ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยฝนตกก็จะเข้าไปเมื่อกี้นี่ ใช่ไหม เดี๋ยวรอฝนหยุดก่อนลูกเดี๋ยวค่อยเข้าไป ถ้ามันไม่หยุดเราจะทำไงอ่ะ
ยังเบาๆอยู่เลย
กลัวเข้าไปไม่มีที่หลบมันจะแรงกว่าเดิมร่มก็ไม่ได้เอามา
ข้างในน่าจะไม่มีที่อยู่แล้ว
เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าฝนจะหยุดป่ะถ้าหยุดเราจะค่อยเข้าไปนะ ถ้าไม่หยุดเราก็เดี๋ยวก็จะเราจะเข้าไปอยู่ ตอนนี้ฝนก็หยุดแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดีกว่า
ไปตัวอะไรอยู่เลย
ไปปะก็จะมีตกนะแต่ว่า
ข้างในมันมีที่หลบ
นิดหน่อย ใช่เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าข้างในมีอะไร เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปกันดีกว่า เดี๋ยววัดอุณหภูมิก่อนนะ โอเค
นอนลงดิ
นี่เต่า
เห็นเต่าไหมลูก
โอ้ ตัวใหญ่เลย เอาไปเลี้ยงที่บ้านไหม ฮะ
นี่เห็นเต่าไหม น่ะเต่า
ไปไหนเริ่มเดินไปดูตรงนู้นดิ เฮ้ยงูเหลือม นี่ปลางู
ดูตามัน
งูเหลือม
เห็น
มันไม่ตื่นนั่นน่ะ มันไม่ได้หลับนั่นน่ะ
เต่า
ไปเราเดินต่อไปดีกว่าไปฝนตก ไม่ได้เข้าไปดูเลยได้เข้าไปนิดเดียวเอง วันหลังดีกว่าวันหลังเดี๋ยวเรามาใหม่โอเคไหม บ๊ายบายกลับบ้านดีกว่า มาปิดกล้องแล้วไปบ๊ายบายกล้องด้วย
บาย บาย
บ๊ายบาย วะ วะ
<laughs>
ไปแล้วบ๊ายบาย
บาย